โอมปู่เจ้า เขาเขียว มีลูกสาวคนเดียว ที่เพียบพร้อมบุญหนัก โสภา องค์ยิ่งนัก เธอชื่อว่านางกวัก ใครเห็นใครรักลุ่มหลง โอ้เพียง จงรักจงหลงจงรักจงหลงจงรักจงหลงโอมเพียง <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับ น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ ขยายเป็น Good morning, how are you today? มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อัปเดตนิดนึง คือหลังจากวันที่น้าหนวดได้ ขยายพันธุ์การแยกกอ กวักมรกตด่างไปเมื่อวันนั้นนะครับ มีพี่ๆน้องๆอยากจะให้น้าหนวดเนี่ย มาอัปเดตว่า หลังจากที่เราขยายไปเนี่ย ผ่านไปก็หลายเดือนแล้ว ตอนนี้กวักน้าหนวดเป็นยังไงบ้าง อ่ะมาดูกันเลยนะครับ วันนั้นถ้าใคร จำได้นะเพื่อนๆจำได้เนี่ย น้าหนวดเนี่ยจะ แยก กวักมรกตของผมเนี่ย ผมจะแยก กระถางหนึ่งเนี่ยก็ใส่ไป1ก้าน1ก้านอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างกระถางนี้กระถางนี้ก็คือก้านนี้นะฮะที่น้าหนวดใส่ไปก็คือก้านเดียว ก้านนี้แล้วก็อัปเดตครั้งที่2ตอนนั้นก็คือ เขามีก้านที่2ออกมาก็คือก้านนี้ แต่ดูตอนนี้สิครับ โอ้โหพลุพุพ่าย ดูสิกอนี้มีกี่หน่อ1 2 3แล้วก็4หน่อเล็ก5 6 7 8นะครับ จาก1กอนี้ กลายมาเป็น8นะครับ กอนี้ก็เหมือนกันกอนี้ตอนนั้นก็มีอยู่ ก้านนี้ก้านเดียวก้านนี้นะครับ พอแยกออกมาเสร็จแล้วก็ชำ อันนี้คือก้านที่2ที่ออกมา และนี่คือก้านที่3และดูในขณะนี้ครับ โอ้โหแบบอัดแน่นเลย ดูสิกี่หน่อ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ก็8เหมือนกัน นี่ก็8หน่อนะฮะสำหรับกอนี้ มาดูกอนี้ กอนี้คือนี่คืออ๋อไม่ใช่ก้านนี้ก้านนี้คือก้านที่2นี่ก้านแรกคือก้านนี้ครับ นี่คือก้านนี้ และนี่คือก้านที่2แล้วมาดูตอนนี้1 2 3 4 5 6 7นะฮะ7หน่อสำหรับกอนี้ กอนี้น้าหนวดแยกเนี่ย มี2กิ่งตอนนั้น กอนี้เป็น2กิ่งนะครับกิ่งนี้กับกิ่งนี้ตอนนั้นกิ่งนี้ยังอ่อนๆอยู่ นะฮะ กอนี้อาจจะเป็นกอที่ ความด่างจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สังเกต นะครับ ความด่างจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตอนที่เราแยกมาปลูก แต่มาดู หน่อที่เขาออกมาโอ้โห กี่หน่อ2 4 5 6 7 8 9 10ที่เห็นตอนนี้ชัดๆก็คือ10หน่อนะ2 4 6 8 10โอ้โหแบบ ออกดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นการขยายพันธุ์ กวักมรกตเนี่ยนะครับถ้าจะให้เขาขยายได้ เร็วแล้วก็ ต้นเขาโตไวเนี่ย นะครับ ขยายจากการแยกกอเนี่ย จะดีที่สุด นะจะดีที่สุด ทีนี้เรามาดูไอ้ต้นที่น้าหนวด ชำใบบ้าง อันนี้คือพวกที่ชำใบนะครับ นี่คือที่ชำใบ อันนี้ชำชุดหลังแล้วแต่ว่า ตอนนี้ก็เริ่มโผล่มาแล้ว นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็ชำใบ นะฮะเริ่มออกมาเรื่อยๆ อันนี้ก้านที่อันนี้ใบเหมือนกันต้นนี้ใบ อันนี้ก็ชุดหลังที่น้าหนวดแยกออกมาแล้วก็ตัดมา ชำอันนี้เราตัดก้านเอาไปชำใบเสร็จแล้วก็ เอาต้นเนี่ย เอาตอเนี่ยมาชำ อันนี้เขาออก ก้านนี้ก้านแรกนะครับและก้านที่สองตอนนี้ก็ กำลังปลีออกมาแล้ว นี่ก้านที่สองของเขา ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่คือก้านแรกและนี่คือก้านที่สอง นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มออกมา อันนี้คือพวกที่แยก จากตอนะฮะเง่าเขานะครับ เง่าเขาเนี่ยจะออกมาแล้วมันจะโตกว่าการที่เราแยกจากใบมานะครับ ตัวนี้จะเป็นใบ ก้านใบแรกเผือกแต่ก้านใบที่สองก็ด่างสวย ตัวนี้ก็เป็นเง่านะครับ เนี่ยนี่คือน้าหนวดมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ ก็ยังมีหลายรุ่น รุ่นเล็กรุ่นใหญ่คือตอนนี้เนี่ยผมกะว่า ตอนนี้น้าหนวดหมักดินในเนี้ยนะฮะเนี่ยในเนี้ยก็จะเป็นพวกขุยมะพร้าวพวกใบก้ามปูอะไรต่างๆเนี่ย น้าหนวดหมักเอาไว้นะครับ หมักให้เขา เปื่อยจนเป็นปุ๋ยชั้นดีแล้วเอาดินมาใส่เสร็จปุ๊บทีนี้เราก็จะคลุก แล้วเราก็จะแยกพวกนี้นะฮะ ออกมาเพื่อนำไปปักชำนะครับ ได้ยินใครเสียงขาขาอยู่เอาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับหลังจากที่ เราแยกกอผ่านไป นะครับ เนี่ยจาก1ก้านนะครับต่อกระถาง ตอนนี้บางกระถางมีเป็น10บางกระถางมี8 9ก็แล้วแต่แต่ละต้น บางต้นก็เพิ่งแตกมาเนี่ยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะ ให้ รวดเร็วที่สุดนะสำหรับการขยายพันธุ์กวักมรกตด่างเนี่ย ก็คือการขยายพันธุ์จากการแยก เหง้าเขาออกมานะแล้วเอามาชำ นะครับแล้วเอามาปลูกในกระถางเนี่ย จะทำให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็แตกกอได้อย่างรวดเร็วเลย ถ้าใครที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่คลิป ช่วงที่น้าหนวดแยกกอมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะ แต่ก่อนตอนแรกที่ซื้อมานะครับผมซื้อมาฟอร์มกอประมาณนี้นะฮะประมาณต้นนี้แหละ แล้วก็เอามาแยกตอนนี้ก็กลายเป็นโอ้เยอะแยะ นะฮะเยอะแยะแต่เราก็จะให้เยอะแยะกว่านี้อีก โดยการเอาไปลงปลูก นะครับ ในพื้นที่ที่เราทำไว้ พื้นที่ ตอนนี้เราหมักไว้ก่อน นะครับ และทีนี้ก็จะ เราจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็น ทุ่งกวักมรกตอยู่ในโรงเรือนนี่แหละ <laughs> นะฮะฝากเพื่อนๆติดตามด้วยกันแล้วกันเดี๋ยววันไหนที่แยกแล้วลงในแปลงในนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะฮะถ้าขยายเป็นแล้วพืชของเราเนี่ย จะเพิ่มปริมาณขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เยอะจนไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ ซื้อแค่หนึ่ง แต่หลังจากนั้นเราสามารถจะขยายได้อีกเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วน นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้ติดตามรับชมด้วยกันแล้วกัน นะครับก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็พาเพื่อนๆมาดูเฉยๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลน ไปติดตามรับชมนะฮะไปกดติดตามช่องพี่ต้อมไว้ได้เลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชผักการทำสารไล่แมลงต่างๆนะฮะมีแต่คลิปดีๆความสนุกสนานความบันเทิงต้องช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนอีกช่องหนึ่งเป็นช่องพี่เอนะครับ ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์ การปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆปลูกแบบปลอดสารพิษสารเคมี ก็ต้องช่องก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์ณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมนะครับ คิดดีพูดดี ทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีครับ งามดังคิ้วคันซ้อน คนต่าง